การห่อหมากฝรั่งนะคะ ห่อบักสีดาเด้อพี่น้อง หน่วยนี้มันก็สิใหญ่จักหน่อยเพราะว่า ลืมห่อ ตอนห่อน่ะ ลืมถ่ายพร้อม หน่วยนี้สิใหญ่จักหน่อยห่อให้เบิ่งนะคะ ห่อฝรั่งกิมจูเม็ดน้อย ห่อมาฝากแม่ๆเบิ่งนะคะ จากสวนน้องโบต้านะ ห่อแบบง่ายๆเพราะว่าเราทดลองปลูกจ้ะ ไปใส่ตี เสร็จแล้ว ฝรั่งกิมจูเม็ดน้อยสวนน้องโบต้าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนห่อลืมถ่ายให้เบิ่ง ฝากกดติดตาม สวนนั่นหมากฝรั่ง น้องโบต้าธันวาเด้อค่ะ ก็มีบ่หลายต้นทดลองปลูกจ้าแต่ก็ดกดี ห่อแล้ว ทางเพิ่นก็มี ทางนี้ก็สิเป็นสวน พุทราน้องโบต้านะคะ ผ่านมรสุมมา เพิ่งจะผ่านพายุมากำลังสิขึ้นโตค่ะ หน่วยก็มีอยู่ อันนี้สิมี ฝรั่งเอ้ยพุทรา หน่วยก็สิดกอยู่ค่ะ นึกว่าสิบ่มุมฝน รอเก็บนะคะ ลูกน้อยลูกใหญ่สีก็สิแบบแปลกๆจักหน่อยเพราะว่า เพิ่งจะฟื้นจากพายุมา ดกอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ดีกว่าบ่ยัง ดีกว่าบ่ยังบ่แม่นว่าบ่ดกก็ดกอยู่ก็มีอยู่ หน่วยก็สิประมาณนี้ รออีกแป๊บนึงก็สิได้เก็บแล้วค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่น้อ ก็สิประมาณนี้จ้ะ มีหลายรุ่นหลายไส้ หน่วยจนสุดยอดสุดงา ได้ฝากพี่น้องย่ามไป ไกลไปไกลมาสวนพุทรานาดูนมาแวะซื้อของฝากนาดูนเด้อค่ะ พอได้ค่านมค่าขนม ของนักเรียน เบิดปีเบิดสัตว์ก็ฝากไว้น้ำสวนน้ำหน้าเลยล่ะค่ะ พอได้กินได้ใส่บ่ พี่น้องผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเด้ออย่าลืมสวนน้องโบตาท่านว่า สวนพุทราสามรส ฝรั่งกิมจูเม็ดน้อยบ่แม่นไร้เม็ดนะคะสิว่าไร้เม็ดก็สิบ่แม่นก็มีเม็ดอยู่ ดกดกดี ใส่ ฝุ่นใส่อัน หวาน ทดลองปลูกจ้าบ่หลายต้นปานใด แต่ก็ดกดี นี่ก็สิสวน นำกันกับสวนพุทราน้องโบต้า อันนี้มันสิเป็นรุ่นน้อยเนาะ รุ่นใหญ่เพิ่นก็สิเขียวดีอยู่แต่ว่ารุ่นน้อยเพิ่นสิถืกฝนก็สิบ่ปานใด ยังบ่ทันได้ฟื้นดี ฝากไว้ด้วยนะคะสวนพุทราน้องโบต้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติด